เราก็สามารถ ขี่เอ่อ รถไฟนะคะ <laughs> ฝนตกนะคะตรงนี้ เราก็จะเห็นบรรยากาศนะขี่รถไฟสีสันสวยงามนะคะทุกคน เราก็ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ลงนะคะ <laughs> บรรยากาศนะคะทุกคน แปลกไหมคะฝนตกแดดออกนะ ทั้งฝนทั้งเอ่อแดดนะคะทุกคน เราก็ตามรถไฟไป <laughs> อุ้ย งัว ก็ได้เวลาพักผ่อนนะคะอีเฟลาเซียโตซิ หรือว่าเฟลาเซีย อันนี้ก็จะเป็นบ้านเนาะ เออฟาร์มงัวนะคะทุกคน ก็ เราเห็นแสงอย่างนี้ฝนนะคะมีฝนนะแต่ก็ยังมีแดดความอบอุ่นเนาะไม่หนาวนะคะไม่หนาว <laughs> โอ้บ้านหลังนี้ก็จะสวยมากนะคะทุกคน อุ้ยรถก็มานะคะเขาก็จะหลบกันว่าทางเนี่ยเราต้องแบ่งเกิดมาต้องแบ่งปันกันนะคะทุกคน ตอนแรกแล้วว่าทานอาหารเสร็จเราก็จะเดินเนาะแต่แล้วเราก็ไม่เดินเพราะว่าเราเออฝนมันตกเราก็จะไปนอนพักผ่อนที่โรงแรมสักนิดนะคะแล้วเราก็จะไป เล่นน้ำนะคะก็จะมีสระว่ายน้ำมีอ่าง จากุซี่ไปอบนะคะอบตัวอบนอน ทั้งที่ฝนตกแต่ก็มีคนนะคะ มีคนมาเดินนะคะเขาก็ พอฝนตกแดดออกเนาะมันก็จะมีหมอกบนภูเขานะคะทุกคนเห็นไหม ตอนเช้าตอนเรามาฝนก็จะโอ้โห ถล่มทลายนะคะ นี่เราก็จะเห็นน้ำตก นะคะทุกคน เราว่าจะหยุด หยุด ชมน้ำตกสักนิดนึงนะคะ ร้านเลก็จอดรถที่เราถ่าย น้ำตกนะคะ ก็สวยนะคะทุกคน รถไฟ รถไฟเล็กก็ตามมา ทุกคน ที่ชามอนี่นี่นะมันจะมีเอ่อที่ให้เราเดินเยอะมากนะคะทุกคน เออ จะเป็นลำธารเป็นภูเขา น่ามาเที่ยวนะคะทุกคน Champéry ที่นี้พูดผิดขอโทษนะคะทุกคนแชม Champéry นะคะ <laughs> พูดผิดตลอดเลยนะคะทุกคนขอโทษที เราถ้าพากเสียงเราก็จะได้เออ เออเสียงพากดีๆ ก็บรรยากาศของสวิตเซอร์แลนด์ ช่วงหน้าร้อนนะทุกคน Champéry <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเออกระเช้า นะคะที่คนเขาจะขึ้นนะเราแต่เราจะขึ้นไปไหนถ้าเรามาพักที่โรงแรมนะคะทุกคน เขาก็จะมีการลดราคาให้เรานะจากโรงแรมเราจะไปขึ้นกระเช้าเราจะไปไหนนะคะเราก็จะถามเอ่อเอ่อให้ทางโรงแรม เขาบอกนะคะทุกคน มันก็ดีตรงนี้เนาะก็เออเขาเอานักท่องเที่ยวร่วมกันนะคะมันก็จะประหยัดค่าขึ้นกระเช้านะคะแถวนี้ก็จะเป็นโรงแรม โรงแรม Champéry นะคะ <laughs> พี่นี้พากผิดเรื่อยเลยก็จะมีโรงแรมแต่ละระดับนะคะทุกคนพี่นีก็พยายามจะเก็บภาพ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะถ้าใครมาแล้วพี่นีก็ เออขอเสียงหน่อยนะคะถ้าใครยังไม่ได้มาก็ขอแนะนำนะคะก็ เออ มาเดินนะคะมาพักผ่อนนะคะแล้วก็เดินมันก็จะมีเออ หลายๆอย่างเนาะ ให้เราดูนะคะเราก็จะเพลิดเพลินไปนะอันนี้ก็จะเป็นรถ บัส ถ้าเรามาเห็นกับตาตัวเอง โรงแรมนี้ก็สวยนะคะทุกคน ทุกคนคิดยังไงคะว่าสวยไหมคะสวิตเซอร์แลนด์ แต่ต้องออกนะคะ ออกเที่ยวนะคะ ถ้าเราไม่ออกเที่ยวตะเวนเราจะไม่เห็นนะคะ วันนี้ถึงแม้ว่าฝนตกแต่เราก็ยังเห็นสภาพนะคะ เมื่อกี้เราหลงทาง <laughs> เราก็กลับมาที่เดิมนะคะทุกคน เพราะเมื่อกี้ไม่ได้หลงแต่ว่าเราขึ้นไม่ได้นะ เขาห้าม นี่ก็ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตก แต่ก็ยังมีแดดให้เราเห็นเนาะ นักท่องเที่ยวก็ไม่ต้องหยุดนะคะ เพราะบางทีเราฝนตกนะบนภูเขาบางครั้งมันก็จะน่ากลัวเนาะ แต่ว่ายังดีที่วันนี้ยังมีอะไรนะคะ <laughs> ไม่ใช่มีอะไร ยังมีแสงแดดนะคะ ให้คนเอ่อได้ออกเนาะ ออกจากที่พักเดินนะคะ เพราะว่าตั้งใจมาเที่ยวแล้วเนาะ ก็ต้องเที่ยว ชาเลก็จะสวยๆนะคะ ชาเลไม้นะคะทุกคน เอ่อ ที่พัก นี่เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน ที่พักแล้วเราก็ที่นี่ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะพูดกันใหม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะทุกคน อันนี้ Champéry เราก็ถึงที่โรงแรมนะคะ เขาก็จะให้จอดรถทางด้านหลัง เพื่อนๆคิดยังไงคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองนะสำหรับคนชอบเดินเนาะ ก็มาพักผ่อนบรรยากาศดีนะคะ เราก็เลือกสามารถเลือกโรงแรมพักได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน พี่นีก็จะไปพักผ่อนหน่อยนะตอนบ่าย เพราะว่าฝนตกเราก็จะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เนาะ เราก็ออกเดินทางมาแต่เช้า ฝากกดไลค์กดแชร์พี่นีด้วยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ
Tu veux descendre là ou tu, tu montes avec?